รู้สึกว่าอาจจะเป็น อ๋อนึกออกแล้ว ขับรถบัสอยู่ เอ๊ะ หยุดรถหยุดรถหยุดรถ อ้อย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  เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ้ายเอาดูดิก็รถเลย โอ้ย จบแตกรถโอ้ โอ้ยฉันรอดอยู่ โอ้ ผมแค่บาดเจ็บนิดหน่อยเองเมื่อกี้รถเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย เจ็บขาหักเลย ผมไม่เป็นอะไร โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ จะเป็นอะไร แล้วรถพวกนี้มันมาจากไหนเนี่ย รู้สึกว่าอาจจะเป็น อุบัติเหตุหรือเปล่า เอ๊ะ และนี่เครื่องยนต์เหรอ เออ อะอะอะ อ๋อเราไปได้ แล้ววันนี้เอาเกมแหลก โอ้ อะ โอ้ยโดนบาดตัวเองเลย มันบาด เอออะ เอออะ ขอโทษ หมาสุดเหี้ยมน่ารักจัง ไอ้ฮัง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  ไอ้หมาแม่งดูเอือ เออรถอะไรมาเนี่ยอ๋อรถคันนี้นะ โอเคขับรถดีกว่า กดตรง เนี่ยโอ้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 ย โอ้ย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 รถขับไปได้แล้ว ข้างหน้ามีทางตันนี่ หยุดรถก่อน อ้า โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ ทุกคนครับ ช่วงนี้อะ เราได้พบกับ ถ้าคุณขับรถระมัดระวังด้วย ถ้าเกิดรถอุบัติเหตุไม่เช่น ชายคนนี้ที่กำลังจะขับรถบรรทุก แต่ข้อผิดพลาดนั่นเองก็คือ รถบัสน่ะขับได้เอง แล้วก็รถบรรทุกน่ะจอดได้ดี แล้วก็สุดท้ายก็ได้ชนเลย ก็อย่างนี้แหละ โอเค คุณต้องระวังด้วยนะ ทุกคนอยู่ในเกมซากุระสกูตเตอร์นะครับ บ๊ายบาย